อย่าเสียคุณค่าในตัวเองด้วยการไปรั้งคนที่เขาไม่ได้รักเราเลย
การรั้งคนที่ไม่รักเรา คือการตัดคุณค่าตัวเองทีละนิด มีเรื่องหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่เคยยอมรับกับตัวเอง นั่นคือ เรามักจะยอมทำทุกอย่างเพื่ออยู่ในชีวิตของใครบางคนที่ไม่ได้ต้องการเราเลย คุณอาจเคยเป็นคนที่ทุ่มเท คุณอาจเป็นคนที่ตามหาเหตุผลทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป คุณอาจเป็นคนที่ยอมลดค่า ยอมฝืนใจ ยอมกลืนศักดิ์ศรี เพื่อให้เขายังอยู่ข้างๆ แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ คนที่เขารักคุณ เขาไม่เคยให้คุณต้องวิ่งตาม และคนที่เขาไม่ได้รักคุณ เขาไม่เคยหันกลับมามอง ต่อให้คุณยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นก็ตาม สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS
ความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การที่เขาไม่รักเรา แต่คือเรายอมลดค่าตัวเองเพื่อไปรั้งคนที่ไม่เห็นค่าเรา เหมือนคุณกำลังยืนถือแก้วน้ำที่แตกไปแล้ว น้ำไหลออกทุกวินาที และคุณกลับพยายามกอบน้ำที่รั่ว หวังว่าจะเต็มเหมือนเดิม แต่ยิ่งคุณพยายาม คุณก็ยิ่งสูญเสียมากขึ้นไปอีก ความรักที่ต้องรั้งคือรักที่ไม่เหลืออะไรแล้ว และคุณไม่ควรเอาใจ เอาค่า เอาความรักที่ดีในตัวคุณ ไปฝากไว้กับคนที่ไม่รักษามันเลย วันนี้ถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาเลือกตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมารักษาคุณค่าของหัวใจตัวเองอีกครั้ง และบทต่อไปนี้จะช่วยปลดล็อกความคิดคุณ ให้คุณรู้ว่า การเลิกไล่ตามคนที่ไม่รักเรา คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับชีวิตตัวเอง
บทที่หนึ่งหยุดรั้ง เพราะการรั้งไม่เคยทำให้ใครอยู่ ลองคิดตามนะ เมื่อคนเราอยากอยู่ แค่คำว่า ไปไหม เขายังไม่ไปไหนด้วยซ้ำ แต่เมื่อคนเราอยากไป ต่อให้คุณจับเขาไว้เต็มสองมือ ต่อให้คุณร้องไห้ ต่อให้คุณยอมทุกอย่าง เขาก็จะหาทางปล่อยมือคุณอยู่ดี เพราะอะไร เพราะหัวใจของคนมันบังคับกันไม่ได้ ความรักเกิดจากความรู้สึก ไม่ใช่ความพยายามของฝ่ายเดียว เหมือนการจับนกไว้ในมือ ถ้ามันอยากอยู่ มันจะยืนนิ่ง แต่ถ้ามันอยากบิน ยิ่งคุณกำมือแน่นเท่าไหร่ คุณยิ่งทำให้มันเจ็บ และสุดท้ายมันก็จะดิ้นรนจนหลุดออกไปอยู่ดี การรั้งคนที่ไม่รักเราก็เหมือนกัน คุณกำลังใช้พลังทั้งหมด เพื่อรั้งสิ่งที่ไม่เคยอยากอยู่ตั้งแต่แรก แล้วผลล่ะ หนึ่ง คุณเหนื่อยเพิ่ม เขาเฉยมากขึ้น คุณพยายามมากขึ้น เขากลับห่างออกไปมากกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะในใจเขาตัดสินใจไปแล้ว คุณแค่ไม่ยอมรับความจริงเท่านั้น สอง คุณเสียศักดิ์ศรี เขาไม่ได้รู้สึกผิดเลย คุณทอดตัวเอง คุณร้องไห้ คุณขอให้เขาเห็นคุณ แต่เขากลับรู้สึกว่า คุณยิ่งทำยิ่งแสดงว่าคุณยอมทน มันทำให้เขาเห็นคุณค่าน้อยลงไปอีก ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณยอมลดตัวเองลงมากเกินไป สาม คุณเจ็บนานขึ้น โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลย คนไปรั้งเจ็บสุด คนถูกไปรั้ง แค่เฉยๆ เพราะหัวใจเขาไม่อยู่แล้ว มันก็เหมือนคุณพยายามเติมถังน้ำที่รั่ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม และคุณคือคนเดียวที่เสียแรง เสียใจ และเสียเวลา ตัวอย่างที่เห็นภาพชัด ลองลุกถึงประตูบานหนึ่ง ถ้าคนคนหนึ่งอยากอยู่ เขาจะปิดประตูไว้ด้วยตัวเขาเอง แต่ถ้าเขาอยากไป คุณจะดันประตูไว้สักแค่ไหน เขาก็จะพยายามเปิดมันออกไปอยู่ดี และสิ่งที่น่าเจ็บที่สุดคือ ยิ่งคุณดัน เขายิ่งผลักกลับ เพราะเขาไม่ได้อยากอยู่แล้ว เขาแค่อยากออกไป แค่อยู่รอจังหวะที่คุณเหนื่อยจนปล่อยมือเท่านั้นเอง ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อคุณหยุดรั้ง หนึ่ง คุณเริ่มหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง คุณจะรู้สึกว่าความเหนื่อยหายไปทันที เพราะคุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแบก ไม่ต้องร้องไห้อยู่คนเดียวอีกต่อไป สอง คุณได้คืนศักดิ์ศรีและคุณค่าของตัวเอง การหยุดรั้งคือการประกาศว่า ฉันก็มีค่าเหมือนกัน ฉันไม่ยอมยืนขอความรักจากใครอีกต่อไป และคนที่เหมาะสมกว่าจะเข้ามาหาคุณในวันที่คุณกลับมายืนตรงด้วยคุณค่าของตัวเอง สาม คุณเริ่มเดินต่อได้ ทุกการรั้งคือการติดลม แต่ทุกการปล่อยคือการเดินหน้า ความรักที่ดีไม่ต้องตาม และคนที่ใช่ไม่ต้องรั้ง เพราะเขาจะอยู่โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ
บทที่สอง ยิ่งยื้อ คุณยิ่งแพ้ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันชนะ มีความจริงหนึ่งที่หลายคนไม่อยากเผชิญหน้า นั่นคือ ในความสัมพันธ์บางแบบ ต่อให้คุณยื้อยังไง คุณก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะคุณไม่ได้สู้กับปัญหา แต่คุณกำลังสู้กับหัวใจของอีกฝ่าย และหัวใจคนมันบังคับกันไม่ได้
บางทีคุณอาจจะคิดว่า ถ้าแสดงความรักมากขึ้น ถ้ายอมมากขึ้น ถ้าพยายามมากขึ้น เขาอาจจะกลับมารักคุณเหมือนเดิม แต่เปล่าเลย ในความเป็นจริง ยิ่งคุณไล่ เขายิ่งเดินหนีเร็วกว่าเดิม เพราะการที่คุณยื้อ คือการบอกเขาทางอ้อมว่า คุณยอมเจ็บเพื่อเขาได้ และนั่นทำให้เขามองคุณลดค่าลง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณให้เยอะเกินไป ในที่ที่มันไม่ได้มีค่า anymore หนึ่ง ยื้อไปก็เสียใจ แต่หยุดยื้อ คุณจะได้ตัวเองกลับคืนมา ความรักที่ต้องยื้อ คือความรักที่ไม่มีสมดุล เหมือนคุณยืนอยู่บนสะพานที่ผุพัง ต่อให้คุณยืนตรงที่สุด สะพานมันก็พังอยู่ดี เมื่อคุณยื้อ คุณเสียใจทุกวัน แต่เมื่อคุณหยุดยื้อ คุณอาจจะเสียใจชั่วคราว แต่คุณจะเริ่มได้ความสงบกลับมา มันเหมือนการถอนหนามออกจากเท้า ตอนดึงออก เจ็บ แต่หลังจากนั้น คุณถึงจะเริ่มเดินได้ไม่ทรมานอีกต่อไป สอง ยิ่งคุณยื้อ เขายิ่งไม่เห็นมูลค่าในสิ่งที่คุณให้ ลองนึกภาพง่ายๆ ถ้าคุณยื่นดอกไม้ช่อหนึ่งให้ใครสักคน เขาเมินเฉย ไม่รับ แล้วเดินผ่านคุณไป แต่คุณกลับวิ่งตามเขาไปเรื่อยๆ พร้อมดอกไม้ช่อเดิม ถามจริง มันยังเป็นดอกไม้ที่มีค่าอยู่ไหม จากของสวย มันกลายเป็นของที่ถูกฟาดลม ถูกคนไม่เห็นค่ามองข้าม สุดท้ายมันเหี่ยวในมือคุณเอง ความรักก็แบบนั้น รักที่ถูกให้ในที่ที่ไม่เห็นค่า มันจะเหี่ยวลงทุกวัน จนคุณไม่เหลือแม้แต่ความภูมิใจในหัวใจตัวเอง สาม คนที่ต้องยื้อ คือคนที่กำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง การยื้อทำให้คุณเป็นแบบนี้ คุณเริ่มเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาอยู่ คุณเริ่มพูดเหมือนเขา ชอบเหมือนเขา ทำเหมือนเขา คุณยอมทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำเพื่อให้เขากลับมาสนใจ คุณเริ่มกลัวจะเสียเขามากกว่ากลัวจะเสียตัวเอง คุณกลายเป็นเหมือนเงา ไม่ใช่ตัวตนของคุณอีกแล้ว เพราะคุณกำลังสวมบทบาทที่เขาจะชอบ ไม่ใช่ตัวตนจริงๆที่คุณควรเป็น และนี่แหละ คือวิธีที่คุณค่อยๆเสียคุณค่าตัวเองทีละนิดแบบไม่รู้ตัว สี่ ยิ่งไล่ ยิ่งไกล เป็นกฎทางจิตวิทยาที่ใช้ได้เสมอ ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า กฎแรงดึงดูดกลับด้าน มันหมายความว่า ยิ่งคุณตามเขา เขายิ่งรู้สึกว่าคุณแน่ใจว่าตัวเองด้อยกว่าเขา ยิ่งคุณพยายามให้เขาอยู่ เขายิ่งรู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือคุณ ยิ่งคุณแสดงว่ากลัวเขาจะไป เขายิ่งอยากออกไปจากคุณ เพราะอะไรนะ เพราะมนุษย์เรามักอยากได้สิ่งที่มีระยะห่างพอดี ไม่ง่ายจนเกินไป ความรักที่สุขภาพดี ต้องมีพื้นที่ให้หายใจ ไม่ใช่การยื้อไว้แน่น ๆ จนคนรู้สึกอึดอัด ห้า ตัวอย่างที่เห็นภาพที่สุด ลองนึกถึงบอลลูนลูกหนึ่ง ถ้าคุณกำเชือกมันไว้แน่นมาก คุณจะรู้สึกเครียด เพราะคุณกลัวมันหลุด มือคุณก็เจ็บ แต่ไม่ว่าคุณจับแน่นแค่ไหน เชือกมันจะรั้งกลับ มันจะดึงจนปวดนิ้ว และสุดท้ายคุณต้องปล่อยมันอยู่ดี แต่ถ้าคุณปล่อยเบาๆ ให้มันเป็นไปตามเส้นทางของมัน คุณจะไม่เจ็บ และคุณไม่เสียพลัง เพราะคุณไม่ฝืนสิ่งที่มันไม่อยากอยู่แล้วต่างหาก ความรักที่ต้องยื้อก็เหมือนบอลลูนลูกนั้น มันไม่ได้หลุดเพราะคุณปล่อย แต่มันหลุดเพราะมันไม่เคยอยากอยู่ตั้งแต่แรกต่างหาก หก ผลลัพธ์ของการหยุดยื้อคือคุณเริ่มชนะชีวิตตัวเอง เมื่อคุณหยุดยื้อ ความสัมพันธ์อาจจบ แต่สิ่งที่จะเริ่มต้นคือ คุณเริ่มกลับมาเห็นค่าในตัวเอง คุณรู้ว่าฉันไม่ต้องตามใครเพื่อมีค่า คุณเริ่มรักษาหัวใจตัวเองได้ดีขึ้น คุณจะไม่ให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกเหมือนเดิมอีก คุณเริ่มดึงดูดคนที่จริงใจกว่าเดิมเข้ามา เพราะคนที่มีคุณค่าในตัวเอง จะดึงดูดคนที่เห็นค่าคุณจริงๆ คุณเริ่มมีความสุขที่ไม่ต้องขอจากใคร ความสุขแบบนี้มั่นคงกว่าเสมอ
บทที่ สาม รักตัวเองให้มากพอ ถึงจะปล่อยใครไปได้โดยไม่เจ็บหนัก บทนี้คือจุดสำคัญที่สุดในเรื่องทั้งหมด หลายครั้งที่เรายื้อใครบางคน เพราะเราไม่รักตัวเองพอ หรือเราไม่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ลองถามตัวเองง่าย ๆว่า ถ้าไม่มีเขา ฉันยังอยู่ได้ไหม ถ้าคำตอบคือกลัว กลัวการอยู่คนเดียว กลัวจะไม่มีใครรัก นั่นแหละคือเหตุผลที่คุณยังยื้ออยู่ เพราะคุณกำลังยึดคุณค่าของตัวเองไว้กับคนอื่น แทนที่จะยึดไว้กับตัวคุณเอง หนึ่ง การรักตัวเองคือเกราะป้องกันใจ
การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว แต่หมายถึงการเคารพคุณค่าและความรู้สึกของตัวเอง ลองนึกภาพง่ายๆ คุณมีแก้วน้ำที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและคุณค่าในตัวเอง แต่ถ้าคุณทุ่มน้ำนี้ให้คนที่ไม่เห็นค่า แก้วคุณจะว่างลงเรื่อยๆ และคุณจะหมดแรงใจในที่สุด แต่ถ้าคุณรักษาแก้วน้ำไว้เต็ม คุณสามารถเลือกให้คนที่เห็นค่าได้เท่านั้น และคุณจะไม่สูญเสียตัวเองไปกับคนที่ไม่รักคุณ ตัวอย่างในชีวิตจริง คุณอาจเคยเจอคนที่ไม่ใส่ใจคุณเลย แต่คุณพยายามส่งข้อความทุกวัน ผล คุณเหนื่อย เขาเฉยชา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณรักตัวเองพอ คุณจะไม่ส่งข้อความซ้ำอีก คุณจะปล่อยให้เขาไป และคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณเริ่มเห็นว่าคุณมีค่า ไม่ต้องพยายามเอาชนะใจใคร สอง การรักตัวเองช่วยให้คุณปล่อยมือได้โดยไม่เจ็บมาก คนที่รักตัวเองรู้ว่า การปล่อยใครไปไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ดี เปรียบเทียบง่ายๆ คุณกำลังถือดอกไม้สวยๆไว้ ถ้าใครไม่เห็นค่าดอกไม้ คุณไม่ควรโยนมันทิ้งให้เขา แต่คุณควรเก็บมันไว้ และมอบให้คนที่เห็นค่ามันจริงๆ คนที่รักตัวเองจะไม่เสียใจหนัก เพราะเขารู้ว่าการปล่อยไปคือการรักษาคุณค่าและความสง่างามของตัวเอง ไม่ใช่การแพ้หรือถูกทอดทิ้ง สาม การรักตัวเองทำให้คุณไม่กลัวความเหงา คนที่ยื้อคนที่ไม่รัก เพราะกลัวความเหงา แต่ความจริงคือความเหงาไม่ได้น่ากลัวเท่ากับสูญเสียตัวเอง ลองเปรียบเทียบ อยู่คนเดียวแต่รู้คุณค่าในตัวเอง เหมือนเดินอยู่บนทางกว้างมีแสงสว่าง อยู่กับคนที่ไม่รัก เหมือนเดินอยู่ในเงามืดที่อึดอัด ซึ่งทางไหนจะทำให้คุณเติบโต ทางไหนจะทำให้คุณได้ความสงบใจ ดังนั้น การรักตัวเองจึงสำคัญ เพราะมันเป็นพลังที่จะทำให้คุณยอมปล่อยมือโดยไม่เจ็บหนัก และมันทำให้คุณเริ่มเปิดใจรับสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณได้ สี่ ตัวอย่างการรักตัวเองในชีวิตจริง คุณถูกเพื่อนหรือแฟนบางคนไม่เห็นค่า แทนที่จะตามง้อเขา คุณเลือกที่จะหยุดและตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันต้องการความรักแบบไหน ใครที่จริงใจต่อฉัน คุณเริ่มทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ดูแลตัวเอง และสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น คนที่มีคุณค่าและจริงใจจะเข้ามาเอง นี่คือพลังของการรักตัวเอง มันทำให้คุณไม่ตกเป็นทาสของคนที่ไม่รัก และมันทำให้คุณกลับมายืนตรงด้วยคุณค่าของตัวเอง ผลลัพธ์เมื่อคุณรักตัวเองเพียงพอ หนึ่ง คุณปล่อยคนไม่รักได้โดยไม่เจ็บหนัก สอง คุณเริ่มสร้างชีวิตที่มีคุณค่าและความสุขจากตัวเอง สาม คุณดึงดูดคนที่จริงใจและเห็นค่าคุณมากขึ้น สี่ คุณไม่ต้องวิ่งตามใครอีก เพราะคุณมีความมั่นคงในตัวเอง การรักตัวเองคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ถ้าคุณเข้าใจและทำได้ คุณจะไม่ต้องเสียคุณค่าไปกับการไปรั้งใครที่ไม่รักคุณอีกเลย
บทที่ สี่ ปล่อยมืออย่างชาญฉลาด แต่ยังคงมีค่าในสายตาตัวเอง บทนี้คือกุญแจสำคัญ หลายคนรู้ว่าควรหยุดยื้อ แต่กลับไม่รู้ว่าจะปล่อยมืออย่างไรให้ไม่เสียตัวตน และไม่ลบคุณค่าในใจตัวเอง การปล่อยมือไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการชนะตัวเองและชนะใจตัวเอง หนึ่ง ปล่อยมือด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ หลายครั้งที่คนเราปล่อยมือไม่สำเร็จ เพราะยังปล่อยด้วยความโกรธ ความเสียใจ หรือความเจ็บปวด ตัวอย่างเช่น คุณอาจตัดความสัมพันธ์ด้วยความโมโห คุณอาจเผลอลบคนที่ไม่รักคุณออกจากชีวิตทันที แต่ความโกรธและอารมณ์เหล่านี้มักทำให้คุณยังคงจดจำและคิดถึงเขาอยู่ ทางที่ถูกต้อง ปล่อยมือด้วยความเข้าใจและสติ เข้าใจว่าเขาไม่ได้รักคุณ เข้าใจว่าแม้คุณพยายามมากเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ ปล่อยเพราะคุณรักตัวเองพอ ไม่ใช่เพราะเกลียดเขา การปล่อยแบบนี้ทำให้คุณยังคงสง่างาม และรักษาคุณค่าของตัวเองได้เต็มที่ สอง การปล่อยมือไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่ยึดติด หลายคนกลัวว่าถ้าปล่อยไปแล้วจะเจ็บหรือคิดถึงตลอด ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องลืม แต่คุณต้องเลิกยึดติด เปรียบเทียบง่ายๆ คุณถือหินหนักไว้ในมือ คุณสามารถจำได้ว่ามันหนัก แต่คุณไม่จำเป็นต้องถือมันไว้ตลอดเวลา ตัวอย่างในชีวิตจริง คุณอาจยังคิดถึงเขาอยู่บ้าง แต่คุณไม่ร้องไห้ ไม่วิ่งตาม คุณใช้เวลาโฟกัสตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองรัก นี่คือการปล่อยมือแบบชาญฉลาดที่สุด สาม ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน การปล่อยมือไม่ได้หมายความว่า คุณเปิดโอกาสให้เขากลับมาแล้วทำร้ายคุณอีก คุณต้องตั้งขอบเขตในใจและการกระทำ เช่น หากเขาติดต่อมาให้ตอบด้วยมารยาทแต่ไม่ทุ่มเทเหมือนเดิม หากเขาพยายามเข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องไม่ยอมให้เขากลับมาเต็มที่ คุณต้องรู้ว่าขอบเขตคือการปกป้องคุณค่าและความสง่างามของตัวเอง เมื่อคุณตั้งขอบเขตชัดเจน คุณจะไม่หลงทางไปกับคนที่ไม่รัก และคุณยังคงสง่างามในสายตาตัวเอง
สี่ ทำตัวเองให้เต็มและมีค่า การปล่อยมือที่แท้จริงคือ การเติมเต็มตัวเอง ไม่ใช่การรอใครกลับมา ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ดูแลสุขภาพกายและใจ ลงมือทำงานหรือกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า ผลลัพธ์คือ คุณจะรู้สึกอิสระ คุณจะมีพลังใจใหม่ และคนที่มีค่าและจริงใจจะเข้ามาหาคุณเอง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนคุณเป็นดอกไม้สวย ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองบานเต็มที่ แม้ลมพัดแรง คนที่เห็นค่าจะมองและชื่นชมคุณโดยไม่ต้องรั้ง ห้า ตัวอย่างการปล่อยมืออย่างมีค่า สมมติคุณเคยทุ่มเทให้แฟนที่ไม่รักคุณ ก่อนหน้านี้คุณคอยโทร คอยตาม คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่วันนี้คุณเลือก ไม่โทร ไม่ตาม คุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณตั้งใจทำงาน ออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง คุณยังคงเป็นคนดี แต่ไม่ใช่คนที่ถูกทำร้ายจิตใจอีกต่อไป ผลลัพธ์คือ คุณยังคงเป็นคุณค่า ความรักที่คุณได้รับจะมากับความจริงใจ และคุณไม่สูญเสียตัวเองไปกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า หก ผลลัพธ์จากการปล่อยมืออย่างชาญฉลาด หนึ่ง คุณรักษาศักดิ์ศรีและคุณค่าของตัวเองได้เต็มที่ สอง คุณไม่ต้องร้องไห้ทุกวัน เพราะคุณไม่ยึดติด สาม คุณกลับมามีพลังใจและอิสระ สี่ คุณดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าและรักคุณจริงๆ การปล่อยมืออย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการชนะใจตัวเองและชนะชีวิตตัวเอง
บทที่ สี่ ปล่อยมืออย่างชาญฉลาด แต่ยังคงมีค่าในสายตาตัวเอง บทนี้คือกุญแจสำคัญ หลายคนรู้ว่าควรหยุดยื้อ แต่กลับไม่รู้ว่าจะปล่อยมืออย่างไรให้ไม่เสียตัวตน และไม่ลบคุณค่าในใจตัวเอง การปล่อยมือไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการชนะตัวเองและชนะใจตัวเอง หนึ่ง ปล่อยมือด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ หลายครั้งที่คนเราปล่อยมือไม่สำเร็จ เพราะยังปล่อยด้วยความโกรธ ความเสียใจ หรือความเจ็บปวด ตัวอย่างเช่น คุณอาจตัดความสัมพันธ์ด้วยความโมโห คุณอาจเผลอลบคนที่ไม่รักคุณออกจากชีวิตทันที แต่ความโกรธและอารมณ์เหล่านี้มักทำให้คุณยังคงจดจำและคิดถึงเขาอยู่ ทางที่ถูกต้อง ปล่อยมือด้วยความเข้าใจและสติ เข้าใจว่าเขาไม่ได้รักคุณ เข้าใจว่าแม้คุณพยายามมากเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ ปล่อยเพราะคุณรักตัวเองพอ ไม่ใช่เพราะเกลียดเขา การปล่อยแบบนี้ทำให้คุณยังคงสง่างาม และรักษาคุณค่าของตัวเองได้เต็มที่
สอง การปล่อยมือไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่ยึดติด หลายคนกลัวว่าถ้าปล่อยไปแล้วจะเจ็บหรือคิดถึงตลอด ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องลืม แต่คุณต้องเลิกยึดติด เปรียบเทียบง่ายๆ คุณถือหินหนักไว้ในมือ คุณสามารถจำได้ว่ามันหนัก แต่คุณไม่จำเป็นต้องถือมันไว้ตลอดเวลา ตัวอย่างในชีวิตจริง คุณอาจยังคิดถึงเขาอยู่บ้าง แต่คุณไม่ร้องไห้ ไม่วิ่งตาม คุณใช้เวลาโฟกัสตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองรัก นี่คือการปล่อยมือแบบชาญฉลาดที่สุด สาม ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน การปล่อยมือไม่ได้หมายความว่า คุณเปิดโอกาสให้เขากลับมาแล้วทำร้ายคุณอีก คุณต้องตั้งขอบเขตในใจและการกระทำ เช่น หากเขาติดต่อมาให้ตอบด้วยมารยาทแต่ไม่ทุ่มเทเหมือนเดิม หากเขาพยายามเข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องไม่ยอมให้เขากลับมาเต็มที่ คุณต้องรู้ว่าขอบเขตคือการปกป้องคุณค่าและความสง่างามของตัวเอง เมื่อคุณตั้งขอบเขตชัดเจน คุณจะไม่หลงทางไปกับคนที่ไม่รัก และคุณยังคงสง่างามในสายตาตัวเอง สี่ ทำตัวเองให้เต็มและมีค่า การปล่อยมือที่แท้จริงคือ การเติมเต็มตัวเอง ไม่ใช่การรอใครกลับมา ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ดูแลสุขภาพกายและใจ ลงมือทำงานหรือกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า ผลลัพธ์คือ คุณจะรู้สึกอิสระ คุณจะมีพลังใจใหม่ และคนที่มีค่าและจริงใจจะเข้ามาหาคุณเอง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนคุณเป็นดอกไม้สวย ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองบานเต็มที่ แม้ลมพัดแรง คนที่เห็นค่าจะมองและชื่นชมคุณโดยไม่ต้องรั้ง ห้า ตัวอย่างการปล่อยมืออย่างมีค่า สมมติคุณเคยทุ่มเทให้แฟนที่ไม่รักคุณ ก่อนหน้านี้คุณคอยโทร คอยตาม คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่วันนี้คุณเลือก ไม่โทร ไม่ตาม คุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณตั้งใจทำงาน ออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง คุณยังคงเป็นคนดี แต่ไม่ใช่คนที่ถูกทำร้ายจิตใจอีกต่อไป ผลลัพธ์คือ คุณยังคงเป็นคุณค่า ความรักที่คุณได้รับจะมากับความจริงใจ และคุณไม่สูญเสียตัวเองไปกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า หก ผลลัพธ์จากการปล่อยมืออย่างชาญฉลาด หนึ่ง คุณรักษาศักดิ์ศรีและคุณค่าของตัวเองได้เต็มที่ สอง คุณไม่ต้องร้องไห้ทุกวัน เพราะคุณไม่ยึดติด สาม คุณกลับมามีพลังใจและอิสระ สี่ คุณดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าและรักคุณจริงๆ การปล่อยมืออย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการชนะใจตัวเองและชนะชีวิตตัวเอง สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อเลิกยื้อ คุณจะเริ่มหายใจได้เต็มปอด คุณจะกลับมามีศักดิ์ศรีและความมั่นใจในตัวเอง คุณจะไม่เจ็บปวดโดยไม่จำเป็น คุณจะดึงดูดคนที่จริงใจและเห็นคุณค่าในตัวคุณ จำไว้นะ ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดจากความสามารถของคุณในการยื้อใครไว้ แต่วัดจากความสามารถของคุณในการรักษาคุณค่าและศักดิ์ศรีของตัวเอง วันนี้ถ้าคุณพร้อมที่จะรักตัวเองให้มากพอ ถ้าคุณพร้อมที่จะปล่อยมือ คุณจะพบว่า ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความรักที่สมควรได้รับจริง ๆ